สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มากันอีกแล้วนะครับ อ้ายแมนV2 channel วันนี้เราจะมาเรียนตัดต่อ KineMaster กันต่อนะครับ เห็นเพื่อนๆหลายคนเนาะทำเกี่ยวกับ KineMaster แล้วทีนี้ เสียงมันแรงนะครับ เสียงมันแรงเกินไป บางครั้งใส่เอฟเฟกต์อะไรบางอย่างนะเสียงมันแรงนะครับ ก็ เราก็มีวิธีลดของมันนะครับ ลดเสียงออกเนาะ เดี๋ยวผมจะเลือกวิดีโอมาสักอันหนึ่งก่อนนะครับ ตัวนี้แหละ ตัวที่ของผมนี่แหละ ติ๊กถูกเข้าไปครับ ตัวนี้เป็นวิดีโอตั้งพอดีเลยตั้งที่นักสอนซะเลยครับ จิ้มไปที่เนื้อวิดีโอนะครับ แล้วดึงขึ้นครับ แล้วมีที่หมุนนี่นะครับจิ้มที่หมุนนี่ครับ แล้วก็กดตรงที่ลูกศรหมุนๆนี่ครับ หมุนได้ใจได้พอดีที่เราคิดก็ ติ๊กถูกไปเลยครับ อย่างสมมติ ว่าผมใส่เสียงเพลงเข้าไปก่อนนะ เนี่ยบางคนใส่ นะครับ บางคนใส่เพลงไปแล้วนี่ครับ แล้ว <coughs> มันดังเต็ม 100% ของมันนะครับ ลองฟังดูเนาะ เนี่ยครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยครับ มันดังมากเลย <coughs> แล้วทีนี้ มันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงที่เรา พูดคุยกับ เพื่อนๆเนาะ เราก็อยากจะลดเสียงมันสักหน่อย แต่บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ ถ้ารู้แล้วก็ผ่านเนาะ แต่ถ้ายังไม่รู้นะครับ ผมจะบอกวิธีการให้นะครับ เราก็จิ้มไปที่เนื้อเพลงเลยนะครับ จิ้มตึงเข้าไปเลยครับ นี่ครับพี่น้องเห็นลูกศรไหมครับ เห็น ลำโพงด้านซ้ายมือนะครับ นี่ด้านซ้ายมือบนนี่ครับ นี่ เนี่ย มันสามารถปรับตรงนี้ลดได้นะครับ เนี่ยปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ เนี่ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ จะเอาเสียงเยอะขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะครับ แต่ผมว่า <coughs> ลดมาสักหน่อยสัก20 กว่าๆเนี่ย มันจะ ได้ยินเสียงเราด้วยเนาะ เพื่อนๆก็จะได้ยินชัดเจนด้วยเนาะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ ติ๊กถูกไปเลย เทดูนะครับ
ครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับ
เห็นไหมครับ
ตอนนี้นะครับผมจะมา บอกเคล็ดลับวิธีการดูปลานะครับ
นี่ครับเพื่อนๆมันก็ลดมาได้ระดับหนึ่งแต่ถ้ายังดังอยู่เพื่อนก็จิ้มไปที่เนื้อวิดีโอเหมือนเดิมนะครับแล้วจิ้มไปที่ลำโพงด้านซ้ายนี่ครับ ก็สามารถลากลงมาได้อีกนะครับเอาสัก12ลองดู
ครับ
ไหน
วิธีการดูปลาว่าเราจะซื้อตัวไหนดีนะครับ
เห็นไหมครับเพื่อนๆมันก็จะลดลงมาได้เยอะเลยครับนี่เราก็จะฟัง คลิปรู้เรื่องเนาะเสียงเพลงก็จะไม่ดังเกินนะครับ แล้วสมมติว่าคลิปเรายาวสัก5นาทีอย่างเงี้ย แต่เพลงเรามันจะมาอยู่ที่2นาทีกว่าๆเราก็สามารถเพิ่มขนาดมันได้นะครับ จิ้มไปที่นะครับ เอาให้มันจบคลิปเลยนะครับเพลงเนี่ยบางครั้งมันมาถึงแค่กึ่งๆกลางๆแล้วมันก็หมด เราก็จิ้มไปที่เนื้อเพลงเลยนะครับถึงเข้าไปครับ เป็นลากขึ้นไปหน่อยนะครับเพื่อนๆจะเห็นคำว่าเล่นวนนะครับเนี่ยเล่นวนนะครับ แล้วก็เปิดเลยครับ เปิดสวิตช์เลยโยกสวิตช์ไปด้านขวาเลยนะครับแล้วก็ ข้างล่างจะมีเล่นวนไปจนจบโปรเจกต์แล้วก็เปิดสวิตช์อีกทีตึงเรียบร้อยครับพี่น้องนี่เต็มเลยครับ เต็มเลยเต็มคลิปเราพอดีครับ แล้วก็ติ๊กถูกเข้าไป นี่นะครับ เข้าใจไหมครับเพื่อนๆ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้นะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะเพื่อนๆค่อยๆ ทำไปทีละขั้นละตอนเนาะเยอะเกินเดี๋ยวมันจะงง ครับผม คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นช่องน้อยๆนะครับฝากด้วยนะครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามมาด้วยแล้วถ้าเพื่อน สงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ